ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นลูกนกสีขาว ฝันเห็นลูกนกสีขาวทั้งตัวแปลว่าอะไร ฝันเห็นลูกนกสีขาว ท่านจะประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนการศึกษา จะเรียนต่อในระดับที่สูง มีดวงในการเรียนต่อในระดับที่มันสูงขึ้น ให้ระวังจะถูกคนเอาเปรียบ ถูกโกง ถูกเอาเปรียบ จะมีปัญหากับพวกทหารตำรวจได้ ความรักสมหวัง จะสมหวังในความรัก ให้ระวังถูกโกง ถูกเอาเปรียบ ถูกหลอกเงิน จะมีปัญหากับพวกทหารตำรวจ พวกมาเฟีย ทหาร ตำรวจ มาเฟีย ตำรวจมาเฟีย ให้ระวังจะมีปัญหากับพวกตำรวจมาเฟีย ทหาร คนไม่ดี มีเกณฑ์จะเดินทางไกลค่ะ ท่านมีดวงที่จะได้เงินจากเพศตรงข้ามมีดวงที่จะได้เงินก้อนโตจากเพศตรงข้าม เลขนำโชค 4 1 0 4 1 0 ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูกรุณาแอดไลน์มาค่ะ เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป